อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปฝึกกันต่อเลยนะฮะกับ Free Fire เซิร์ฟนอกนะฮะวันนี้ได้ของดีมาฮะก็คือกระเป๋ากระต่ายนะครับเป็นของที่อยากได้มานานแล้วนะครับแต่เซิร์ฟไทยไม่มีนะฮะเคยขายสักพักแล้วล่ะเซิร์ฟไทยแต่ว่า หมดไปแล้วมั้งนะครับก็เลยไม่เอากลับมา แล้วก็เมื่อเช้าที่ผมตกใจมากคือตอนนี้นะฮะเริ่มตอนนี้นะครับ ไอ ดี ผมนะฮะเริ่มย้ายไปที่เซิร์ฟสิงคโปร์แล้วนะฮะ ไม่รู้ว่า ไอ ดี ผมย้ายไปตั้งแต่เมื่อไหร่นะนะครับ อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้โหยังไม่ทันได้ยิงเลย เออจะว่าไปแล้วเซิร์ฟสิงคโปร์นี่มันก็ดูตึงๆเหมือนกันนะ ใกล้เคียงกับบ้านเราอะ ฝีมือก็ไม่ต่างกันนะครับ อ่ะเหลือตัวเดียวแล้ว ต้องซ้อมไปเรื่อยครับจนถึงเลเวลแปดเลเวลแปดนะเพื่อปลดล็อกโหมด rank นะฮะ เสร็จกูเรียบร้อยครับ
โหเกลียดสาววิภาวดีเลิกรา
มันอยู่ด้านนอกหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจนี่ผมมาตรงกลางอะนะ โอเค ไปซ้ายครับอ่ะมีครับสองตัว บริเวณหลังคานะฮะ เฮ้ยเจอแล้วตัวหนึ่ง เหมือนว่าพยายามจะขึ้นยางไปข้างบน หลบได้ครับ ต้องต้องระวังกันนิดนึงนะฮะเพราะว่าเขาดักอยู่ข้างบนอยู่ที่ว่าเขาจะรู้หรือไม่รู้แค่นั้นแหละ โอ้โห อยู่นั่นเลยเหรอ มาจัดไป โอ้โหสองตัวเลยอ่ะโอ้โห ล้มไปสิล้มไปสิมีอีกตัวไหม ดักอยู่ตรงนี้เสร็จกูเรียบร้อยครับหัวแตก หัวแตกจัดไปสิ รีบซ้ำก่อนก่อนที่มันจะไม่ได้คิวเออเก็บสองครับ โอเค ไอตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายต้องใจเย็นครับตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายน่าจะอยู่บนหลังคาหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยววงวงวงมันเข้า โอเค วงเข้านะครับผมนะเดี๋ยวขอดักอยู่ตรงกลางแป๊บหนึ่งคิดว่าตัวสุดท้ายน่าจะอยู่บนหลังคาตรงนู้นนะครับ อืมอืมเขาเห็นละเขาเห็นละ เขาเห็นแล้วนะครับ แต่ว่าเอาตายวง <laughs> เออเว้ยแปลกดีเหมือนกันนะ อืมออกตัวดีมากครับสามตัวแล้วนะฮะ กระเป๋าอย่างเท่อะ มีคุณผู้ชมถามมานะครับบอกว่าไปได้พี่ไปได้กระเป๋ามาจากไหนกระเป๋านี้นะฮะไปได้มาจากเอ่อร้านค้านะครับผม มันมันราคาที่จริงคือผมไปดูมาไง ราคามัน เท่าไหร่นะสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรใช่ไหมพอไปเปิดดูไอ้ที่มันเป็นวันนี้เท่านั้นแหละมันลดมันลดเหลือครึ่งหนึ่งนะครับเหลืออยู่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเพชรก็เลยจัดไปซะหน่อย พอดีผมมีเพชรอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสองเพชรนะฮะเติมสะสมไว้ไม่มีอะไรหรอกนะครับ ก็เลยจะเอามาลองแคสดูว่ามันจะเป็นยังไง อยากได้มานานแล้วนะแต่ในที่สุดก็หาเจอแต่เป็นเซิร์ฟนอกนะครับ เป็นเซิร์ฟสิงคโปร์นะฮะ ดาวแล้วหนึ่งตัวยิงไปตอนไหนอะ ไอ้ที่ดาวตัวหนึ่งน่าน่าจะอยู่บนบนนี้มั้งอ่ะใช่เลย สี่สิบสองครับเข้าหัว เห็นไหมครับ ข้างหน้าอ่ะข้างหน้ามีอะ ข้างหน้า โอเคเรียบร้อย สบายสบายครับวันนี้ เหลืออยู่สองตัวนะครับ ที่เหลือยังไม่ขึ้นมานะ มันมันดักอยู่ข้างล่างปะวะ น่าจะดักอยู่ข้างล่างเดี๋ยวผมลองลงไปเช็คดูลองไปล่อมันดูเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจริงด้วยว่ะ เอาลงอีกมีคนดักอยู่จุดหนึ่งนะฮะ ยังสวยนะฮะเก็บไปสี่แล้วนะครับจังหวะนี้ โอ้เพื่อนลุยไปแล้วนะครับกล้าหาญมากคุณ ไปแล้วครับ เรียบร้อยครับ สามศูนย์แล้วนะฮะ โอ้โห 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 แล้วยิงกันหมดเลยแล้วซ้ำด้วย โอ้โห ยังไม่ได้ยิงเลยนะครับ ไอ้ตัวสุดท้ายอยู่นู่นนะ เอาเอา กระโดดกลับหลังทำไมวะ ปึ๊บ โอเค เนี่ยอยากให้ เซิร์ฟบ้านเราร่วมทีมกันอย่างนี้บ้างอะ แบบตั้งใจสู้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบแบบเออแม่งสู้กันไปสู้กันมาแม่งแตกคอกันสุดปัญหามาแย่งคิวแล้วก็ด่ากันอีกสุดท้ายแม่งจะเป็นอย่างเงี้ย สี่ตัวนะครับผลงานดีฮะ เนี่ยอยากให้สุ่มเจอทีมอย่างเงี้ยบ้างจังเซิร์ฟไทยอ่ะ เอาแบบเล่นดีๆไม่ไม่ไม่กากจนเกินไปอ่ะนะฮะ